อืมทุกคน ฉันไม่เคยกินแบบหมี่ผัดแบบแนวโกยซีหมี่แบบเนี้ย อร่อยมากหอมตอนแรกนึกว่าแบบถ่ายไปแล้วไงกินอย่างอื่นอร่อยไปหมดแล้วใช่ไหมฮะอันนี้ไม่เป็นไรละปรากฏพอเข้าไปนะทุกคนโอ้โหสุดยอดเทวดานางฟ้ามากทุกคนจ๋า อร่อยมากอ่ะ อืมต้องใส่เปรี้ยวหน่อยอ่ะเพราะเราชอบเปรี้ยวนะฮะทุกคน เราชอบเปรี้ยวมาก อืม อื้อฮือ หอมแบบว่า มีความเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเป็นเครื่องผัดของเขาอะค่ะ แล้วก็ดูสิหน้าตา เขาเรียกว่า วัตถุดิบคุณภาพมากเลยทุกคน อืมอร่อยมากขอบอกแล้วจะกินหมดไหมเนี่ย หือ อืม อื้อฮืออร่อยมาก อืม อื้อฮือ พอใส่พริกน้ำส้มเข้าไปยิ่งแบบโคตรอร่อยเลยอะเพราะเราชอบเปรี้ยวหน่อยๆอยู่แล้วไงครับ อื้อฮือ เยอะมากเลย อื้อฮือ อร่อยมากอร่อยจัง อร่อยนะจ๊ะเธอ อืมมันหอมอะทุกคนบะหมี่เขาหอมอะอืมมัน ต้องควรบะหมี่หอมค่ะ หอมแซ่บค่ะบอกไม่ถูก อื้อฮือ เกิดมาเพิ่งจะได้กินแบบ เขาเรียกว่าบะหมี่หอมอร่อยแบบนี้อะทุกคน ไม่ใช่อวยนะคะนี่พูดเรื่องจริงนะคะสาบาน อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมากเลยอะทุกคน อืม อืมร้านนี้สุดยอดมากเลยทุกคน อา อืมป้อนอะ อืม อืมสุดยอด อืมทุกคน ดูสิ ไม่กินได้ไงล่ะคะคุณภาพแบบนี้อะค่ะทุกคน นะฮะ เลิศ นี่ค่ะน่าทานมากทุกคน คุณภาพสุดๆอาป้อน อื้อฮือ ดูสิ สุดยอดทุกคน อืม ทุกคน ทุกอย่างโคตรอร่อยเลย ไม่อยากจะพูด อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อืม เรียกว่าไม่ต้องปรุงกันเลย จิ้มนิดจิ้มหน่อย นะฮะ อืม อันเนี้ยอย่างเดียวเอาอยู่เลยทุกคน สูตรเฉพาะรสเด็ดเลยครับ อืม อันนี้อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ สบายจิต อืม อืม อร่อยมาก อืม สุดยอด ทุกคนนี่เราได้โอกาสนะฮะมานั่งคุยกับเจ้าของรุ่นที่ห้าแล้วเหรอรุ่นที่สามเหรอฮะ
สามค่ะ
สามแล้วทุกเป็นยังไงบ้างอะไรที่แบบทำให้มัดใจอร่อยอะอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วมีมีมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นเป็นเทคนิคลับๆที่เรารู้สึกภูมิใจอยากจะบอกให้โลกรู้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นติ่มซำที่ไม่เหมือนที่อื่นยังไง
ค่ะ ก็คือของเราค่ะ เราต้องคัดสรรวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างเราทำเองค่ะ สดใหม่ ติ่มซำก็ทำเอง แม้กระทั่งน้ำจิ้มเราก็ยังทำเองนะคะ
อ่ะอันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สาขาเดียว
สาขาเดียวค่ะ อ่า บริการทั้งในและนอกสถานที่นะคะ มีรับจัดโต๊ะจีนด้วยค่ะ
เปิดโต๊ะจีนด้วยเปิดกี่โมงเช้าเลยแล้วก็ถึงกี่โมงอ่ะลูก
ใช่ค่ะ ถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น all day เหมือนกันเนาะ all day breakfast เนาะกิน
ใช่ แต่ถ้าเป็นคณะทัวร์ที่จะจองกินมื้อค่ำดินเนอร์อะไรก็คือเราก็เปิดให้เฉพาะกรุ๊ปค่ะ
อืม
ชั้นสองก็จะเป็นห้องแอร์ค่ะ
อืมเนี่ยค่ะทุกคน นะฮะบรรยากาศร้านนะฮะ เรามาในช่วงที่คนอาจจะแบบว่ากลับบ้างไปบ้างประมาณอย่างเงี้ยในเวลาถ้ามายุ่งๆนี้เราก็จะถ่ายไม่ถนัดไงพี่ก็เลยมาเลือกเวลาแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเด็กเมืองกาญเลยแท้โดยกำเนิดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เกิดที่นี่เลยค่ะ
เออ
เสียงก็จะเนอๆหน่อย
อ๋อเหรอมีความเหน่อเหรอพี่ไม่รู้สึกนะ
<laughs> อ่า <laughs>
<laughs> พี่ไม่รู้สึกนะอ้าวแล้วถ้าเกิดจริงๆอ่ะมาการเนี่ยก็ต้องพักในเมืองเป็นหลักไว้ก่อนเนาะตั้งหลักหาของกินอาหารเช้าอย่างเงี้ยค่ะเมนูหลากหลายมากเลยนะที่พี่เห็นเนี่ยมีทั้งหมูนึ่งปลาคงปลาเค็มปลาเก๋าสามรสอ๋อที่เขาพี่เห็นตรงหน้าเสาไฟอ่ะที่เป็นรูปปลาเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
อะไรปลาอะไรอ่ะที่นี่
เป็นปลายี่สกค่ะใช่ค่ะ
ปลายี่สกเหรอฮะไม่ใช่ปลาคังเหรอฮะ
ปลายี่สกค่ะ
ปลายี่สก
เหมือนสัญลักษณ์ปลาเมืองกาญปลาแม่น้ำ
เป็นสัญลักษณ์ของปลาที่นี่ที่มีชื่อ
อ่าเป็นปลายี่สกค่ะใช่
นะเหมือนเหมือนเหมือนสุพรรณก็จะมีปลาม้า ก็เป็นบางปลาม้าของเขาไปแล้วก็อ๋อปลายี่สกนี่เองนะครับแล้วก็แต่ข้างในมีนี่คือก็รับมาหรือทำเองอ่ะพวกขนมเปี๊ยะไส้สละไส้ไส้ไส้ทะลักเนี้ย
ทำเอง อ๋อขนมเปี๊ยะอันเนี้ยเอ่อเจ้าดังจากสิงห์บุรีค่ะแล้วก็มาช่วยเขาขาย
อ๋อก็กระจายเนาะ
ค่ะ ใช่
กระจายกันก็เหมาะกับอาหารเช้าอยู่แล้วด้วยที่นี่ก็จะมี
เป็นของฝากเวลานักท่องเที่ยวมาก็ซื้อไปฝากได้ค่ะ
เอ่อ อ่าแต่ที่นี่เนี่ยเมนูก็เยอะมากมีทั้งป่งป่งเป็ดข้าวหมูแดงต่างๆสารพัดเลยเนาะเป็ดย่างแห้กึ๋นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อาหารไทยจีนค่ะเป็ดย่าง
ติ่มซำ
หูฉลามกินทะเลก็มีค่ะ
หูฉลามปิงทะเล นะฮะ แล้วอะไรที่เป็นถ้าเกิดให้เมนูสามเมนูที่เราภูมิใจนำเสนอที่สุดที่แบบที่นี่มาต้องทานนี่อะไรจ๊ะ
ค่ะหมี่ฮ่องกงค่ะ
อ่ะอ้ายตายแล้วมีฮ่องกงใช่
<chuckles> ทานไปแล้วนะคะ <chuckles>
ตอนแรกอ่ะพี่ถ่ายคลิปไปนะกะว่าจะแบบเออเออหมี่ฮ่องกงมามากินทีหลังไงปรากฏพอโดนเข้าไปมันเข้าจมูกอ่ะฉันเลยยกกล้องขึ้นมาถ่ายอีกรอบหนึ่งว่าตายแล้วฉันไม่เคยกินหมี่ฮ่องกงแบบว่าอร่อยแบบนี้หมี่เขาเรียกโกยซีหมี่ไหมหรือว่าไง
อ่าจากคนละแบบค่ะโกยซีหมี่จะเป็นเป็นคล้ายๆราดหน้าที่เป็นน้ำราดจะมีหน่อไม้เห็ดหอมอันนี้มีฮ่องกงผัดแห้งค่ะเส้นจะกลมนุ่มค่ะ
อ๋อ แต่นี้แต่นี้เป็นหมี่ฮ่องกงเนาะ อืม อืมพอเข้าปากแล้วมันหอมขึ้นจมูกอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะที่จะบรรยาย
ใช่ เพราะว่าผัดกับซอส
มันมีแต่คำว่าอร่อย โอ้ใช่ใช่
เครื่องก็เยอะค่ะ
ใช่อร่อยมากและอะไรอีก
อ่าเป็ดย่างติ่มซำ
เป็ดย่างติ่มซำสามหลักสามหลักเลยนะฮะแต่ก็มีหมงหมูกงหมูกงมีหมูกรอบอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรื่อง ค่ะ
เออ
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำตั้งแต่แบบอ่ารุ่นพ่อพาลูกมาทานแล้วลูกโตมาเป็นพ่อก็พาลูกหลานมา
เอาแล้วตอนเด็กๆอ่ะหนูหนูหนูได้มาสัมผัสช่วยที่บ้านตอนไหนยังไงหรือว่าค่อยๆเป็นมาหล่อหลอมมาเรื่อย
จริงๆคือตั้งแต่เกิดหนูก็อยู่ที่นี้อยู่แล้วก็คือหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ๆเออเออเออ
เรียนจบมาก็คือยังไม่เคยไปทำงานที่ไหนเลย
สบาย เลยสบายเลยนี่ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แบบว่าลูกก็โชคดีมีบุญน่ะถูกไหมมีธุรกิจที่แบบภูมิใจตั้งแต่เห็นไหมสานต่อสบายแล้วแหละสบายไปทั้งชาติชีวิตแล้วเนี่ยแต่หนูก็เรียนในเมืองอะไรอยู่ในเมืองนะไม่ได้ไปอยู่ในกรุงเทพใช้ชีวิตสาวชาวเมือง
อ่าหนู
เมืองหลวง
ถ้าเรียนโรงเรียนเรียนเรียนในตัวเมืองกาญค่ะมหาลัยเรียนที่เชียงใหม่ค่ะ
อืมอืม อ๋อเหรอว้าวเก่งจังเลยแล้วเนี่ยพูดถึงเชียงใหม่แล้วพี่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปที่บอกไง
อืม
จะไปอะไรเงี้ยก็รอหาเวลาอยู่แล้วพี่ไปเชียงใหม่บ่อยอยู่รู้เลยว่าถ่าย ถ่ายเดินถ่ายวงถ่ายวัดวัดนามมงคล
อืม
อะไรเงี้ยท่าแพมันมีอยู่อยู่อยู่บ้านหนึ่งมีต้นทุเรียนอยู่ต้นต้นหนึ่งที่ออกลูกอ่ะพี่ชอบบ้านหลังนั้นมากเลยเดินจากท่าแพไม่ไกลแต่ก็ไม่ค่อยมีคนรู้นะตรงแถววัดหมื่นล้านเลยไปตรงวัดแถววัดพันเตาอ่ะ ทางไปวัดสิงห์อ่ะก่อนจะถึงอ่ะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าพี่จะชอบมากเชียงอ๋อหนูไปจบเชียงใหม่มาคณะอะไรอ่ะลูก
อ๋อคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
อมนุษยศาสตร์เก่งมากเลยอ่ะเออก็ไปอยู่สี่ปีก็จบกลับมา
ใช่ค่ะ
เออมาสานต่อธุรกิจดีมากเลย นะฮะยังไงก็อ่ะให้ฝากทิ้งท้ายเชิญชวนชาวโลกว่าถ้ามาเมืองกาญเนี่ยนอกจากจะไปเที่ยวแหล่งแร่น้ำตกสวยงามที่นี่น้ำตกเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะมีอ๋อนี่หาตำนานของสบายจิตที่สืบทอดกันมาสามรุ่นและภูมิใจมากอาหารอร่อยจริงอันนี้ขอบอกยืนยันไม่ได้อวยเลยนะอร่อยมากดังนั้นจึงบอกว่า มีอะไรให้บอกชาวโลกสักหน่อยหนึ่ง
ได้ค่ะ
ว่า
ก็ห้องอาหารสบายจิตนะคะ ยินดีต้อนรับชาวเมืองกาญนะคะ นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศไทยนะคะอ่าเรียนเชิญมาเที่ยวเมืองกาญและมาทานร้านอาหารห้องอาหารสบายจิตนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ฮะทุกคนจ้าห้องอาหารสบายจิตทุกคนโอ้ยบรรยากาศกันเองมากตรงนี้เดินไปก็สุสานพันธมิตรไงฮะแล้วก็สถานีรถไฟไปตรงนี้ก็บอกไปสกายวอล์กได้เลยทุกคนจ๋าสกายวอล์กแต่ตรงเนี้ยเราจะต้องกลับที่พักก่อนก็คือ พี เค Resort เพื่อจะไปหาดชุกโดนไปชายหาดชุกโดนวัดใต้อะไรประมาณเนี้ยไม่ได้ฮะผู้ตายเดี๋ยวขอย้ำก่อนนะอร่อยมากเป็นติ่มซำร้านอาหารเช้าที่อร่อยมากน้ำจิ้มเขาแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยทุกคนอร่อยมากบักกุเต หมี่ฮ่องกงอร่อยมากก็บอกทุกคนเนี่ยปลายี่สกทุกคนเห็นไหมฮะ